สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับมาอยู่กับเกม Warzone Mobile นะครับผมมาอยู่กับชุดแต่งของเจ้า Bal27 นะครับผมกับ JAK เดธมาร์ช นั่นเองนะครับ โดยของแต่งนะครับผมจะใช้เป็นด้ามจับตัวนี้นะครับผมคลิปตัวนี้นะครับผมแล้วก็พานท้ายตัวนี้แล้วก็กล้องเล็งของตัวนี้นะครับผม มาผสมรวมกันออกมาแบบนี้นะครับก็ช่วย กันดีดได้นิดนึงนะครับผมโดยเจ้าปืนตัวนี้จะเป็นการยิง ออกไปเป็นชุดนะครับชุดละห้านัดนะครับผมเป็นเลเซอร์นั่นเองนะครับจะเป็นการชาร์จยิงแบบ ชาร์จแบบก็ช้านะถ้าเอาไปเล่นจริงๆก็เล่นลำบากนะครับผมแต่ถ้าโดนก็ชุดเดียวหลับเหมือนกันนะครับผมไปดูในเกมกัน อ่าก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็เลือกมาเป็นเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับผม ผมบอกแล้วนะครับว่ามันเป็นข้อเสียนะครับผมว่ามันยิงไม่ค่อยจะทันคนอื่นเขาเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นการยิงแบบชาร์จแบบจืดแล้วก็ยิงออกไปเป็นชุดนั่นเองนะครับผม เพราะว่าถ้าเล่นแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะตายนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดใหม่มาซุ่มก็ตายนะครับผม แล้วก็ตายอีกเหมือนเดิมนะครับ ตายอีกนะครับผม แล้วก็ตายนะครับยิงไม่ทันนั่นเองนะครับ ก็จะวนลูปอย่างนี้จนจบเลยนะครับผม ยิงได้นะครับถ้าจับจังหวะดีๆในการเล็งรอแล้วก็ชาร์จยิงชาร์จยิงไปเรื่อยนะครับผม แต่อย่าลืมนะครับว่าสุดท้ายแล้วเราสู้ปืนเขาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเขายิงกระสุนไงเรายิงเลเซอร์แบบชาร์จนะครับผม เนี่ยพอเราซุ่มแล้วก็พอเก็บได้นะครับผม ก็หนึ่งชุดหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมห้านัดหนึ่งตัวนะครับยิงเป็นชุดนั่นเอง แต่ก็อย่าลืมครับว่ายิงไม่ทันเขานะครับผม ยังไงก็ ต้องตายอีกเหมือนเดิมนั่นเอง เพราะว่ายิงไม่ทันนะ แล้วก็ตาย แล้วก็แพ้
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
Hard point. All Strasser, capture and hold the target area. Holy shit! Hard point located. Lock it down.
Semtex! Throwing grenade!
Smile, don't give up.
Friendly U A V online.
Location.
Confirming next hard point. Stand by.
Drop the sniper.
Hostile airstrike incoming. Hard point relocated. Secure the target. Friendly U A V online.
Don't shoot me! Planting mine! Changing mag.
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
Throwing grenade!
ไอ้สัส
Inside the perimeter.
Holy shit!
Friendly airstrike in the A O. Friendly U A V online.
Planting mine!
Confirming next hard point. Stand by. We have the lead.
อืม ใจเย็น
Hard point relocated. Secure the target area.
Throwing grenade! Planting mine!
The enemy has the lead. Enemies inside the perimeter.
Planting mine!
Hostile U A V active. We have the lead. Confirming next hard point. Stand by. Hard point relocated. Secure the target area.
Changing mag.
Enemies inside the perimeter.
Drop the sniper. Changing mag.
Enemies inside the perimeter.
Planting mine. Changing mag.
Confirming next hard point. Stand by. Friendly airstrike in the A O. Hard point relocated. Secure the target area.
Planting mine.
มันจ้าซะเหลือเกิน
Planting mine. Planting mine.
Mission is half complete.
Don't shoot me.
Finish it.
เด็กๆไปน้อง ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
Don't shoot me. Changing mag.
บ้านี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ มีอีกไหมไอ้งามไส้พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
Changing mag.
Airstrike available. Friendly U A V online.
Requesting close air. Target mark.
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
Impact, no choice.
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
Confirming next hard point. Stand by.
I got you.
Hardpoint relocated. Secure the target area.
Requesting air support.
นะโม
They're gaining ground. Don't stop. Friendly U A V online.
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
Mission is complete. Good work.
Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas jouer avec moi. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me.